เรื่องตำแหน่งหนูย้อนถามนิดนึงค่ะเขาบอกว่าพี่บุ๋มอ่ะเป็นแค่ที่ปรึกษาไม่ใช่คณะกรรมการอะไรเนี่ยค่ะแบบ
ค่ะ มันก็ต้องอยู่ในคณะกรรมการแต่จะเป็นที่ปรึกษาแต่พอถ้าเกิดเขาพอแยกย่อยในการทำงานออกมาแล้วพี่เป็นรองประธานอันดับหนึ่งเลยนะ
อืมตามที่พี่บุ๋มแบบบอกสื่อ
รูปก็มีไม่ดูอ่ะ
อืม
พี่ก็ลงรูปอยู่เป็นประจำแต่พี่ถามหน่อยว่าต่อให้พี่เป็นแค่ปรึกษา ที่ปรึกษานะแค่ที่ปรึกษาหรือจะเป็นรองประธานหรือจะเป็นแค่สมาชิกอยู่ในคณะกรรมาธิการ ทุกคนทำหน้าที่เต็มที่ค่ะ จะเป็นแค่อะไรเหรออะไรคือคำว่าแค่เหรอแค่ได้ไปอยู่ในนั้นและทำงานเพื่อประชาชนจริงจังอย่างแท้จริงนั่นคือสิ่งที่พอแล้วไหม คุณไม่มีสิทธิ์มาดูถูกใครคุณคะไม่ใช่บุ๋มเป็นแค่ที่ปรึกษาคนเดียวมีที่ปรึกษาเยอะแยะมากมายเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเขาถึงเชิญมาเป็นที่ปรึกษาค่ะ ดังนั้นคุณดูถูกตำแหน่งนี้ไม่ได้ คุณจะมาดูถูกตำแหน่งคนเพียงแค่คุณเป็นสสไม่ได้ ดังนั้น วันนี้นะบุ๋มมีแรงบันดาลใจใหม่รู้ไหมอะไร ถ้ามีโอกาส บุ๋มจะไปเป็นสส แล้วบุ๋มจะไปทำให้เขาดูว่าสสที่ดีควรทำตัวยังไง ขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจที่เขาทำให้บุ๋มเปลี่ยนที่ผ่านมาบุ๋มปฏิเสธมาโดยตลอดว่าฉันจะไม่ยุ่งแม้ว่าที่ผ่านมาบุ๋มจะยืนอยู่ในการเมืองมาขาหนึ่งก็ตามทุกตำแหน่งก็ตามในฐานะนักวิชาการแต่วันนี้บุ๋มจะไปเป็นสสให้เขาดูว่าน้ำดีมันต้องทำยังไงทำงานเพื่อประชาชนทุกวินาทีมันควรทำยังไง คุณไม่ควรทำตัวแบบนี้คุณไม่ควรดูถูกคนแบบนี้คุณไม่ควรดูถูกผู้หญิงด้วยกันแบบนี้ และคุณควรจะหยุดพฤติกรรมและทำกับบุ๋มเป็นคนสุดท้ายค่ะ
พี่บุ๋มค่ะเดี๋ยวคุณเอเขาต้องออกหลายๆที่หลายๆช่อง
เชิญค่ะ
แบบ
เชิญที่ฉันจะได้เก็บหลักฐาน
ค่ะก็
เชิญเลยจะได้เก็บหลักฐานจะได้เอาหลายตังหลายวาระไงฟ้องพูดเยอะๆจะได้เก็บหลายวาระชอบ
ทางของโอเคครับ
หมาจะได้ทั่วประเทศดิ
คือบางคนก็โยงไปว่าเออเป็นนางสาวไทยเหมือนกัน
เหมือนกันอะไรเขาตำแหน่งไหน
ค่ะ
อย่าฉันปกป้องนางสีนางสาวไทยอย่า
ตอนนี้มีการออกมาพูดว่าการเหมือนเป็นการเปิดศึกนางสาวไทย
สงครามนางงาม
อ๋อ
บางคนบอกสงครามนางงาม
สงครามนางงามเปิดศึกนางงาม
อืมเอารูปมาเปรียบอะไรเงี้ยค่ะรูป
ค่ะไม่เป็นไร คือจะด้วยตำแหน่งไหนก็ตามเถอะแต่เขาไม่ใช่นางสาวไทย เรามีครอบครัวนางสาวไทยที่เราจะนัด meeting กันทุกคนจะเห็นนะคะว่าบุ๋มจะมีกลุ่มนางสาวไทยของบุ๋มกันเรามีกลุ่มนี้อยู่แล้วค่ะแต่เอ๋ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะคะ ดังนั้นจะบอกสงครามนางงามไม่ได้เพราะเขาตกรอบค่ะ
พี่บุ๋มกับคุณเอจะมาคุยกันสองคนได้ไหมคะแบบเคลียร์กันค่ะ
จริงๆเขาก็โทรมาคุยกับพี่ก็ได้ถ้าเขาสงสัยเรื่องข้อกฎหมายหรือเขาจริงๆแล้วเขาเป็นระดับสสขนาดนั้นเขาก็ควรจะมีที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย
อืม
เขาไม่ควรจะมาโพสต์ใช้โซเชียลแบบนี้ค่ะคือบุ๋มเองก็งงอยู่ว่าขอโทษนะคะคณะกรรมาธิการแต่ละคณะก็มีหน้าที่ของตัวเองคุณก็ทำหน้าที่ของคณะของคุณไปของคณะกรรมาธิการข่มขืนเราก็ทำงานอยู่ตรงนี้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเป็นอะไร
ค่ะ
ดังนั้นก็อยากจะบอกว่า เอาเถอะ ว่างก็ทำไป แต่ดิฉันฟ้องก็ฟ้องไป ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองจบ และขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจใหม่ของปนัดดาค่ะ